ครับ ขนมโอเค ถุงเลยถุงเลยถุงรอรับเลยไปต้นน้ำเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวตัวเล็กข้าวได้ยัง ข้าวมันไก่ขนมก่อนขนมได้ยังได้แล้วข้าวมันไก่ กลับไปนับกันเลยว่าได้คนเท่าไหร่แล้วก็เอาไปทำหวย
ขอบคุณค่ะ
ครับ โอ้โหเนี่ย แล้วมันมีเสียงพูดอีกว่าเจ้าภาพใจดีอย่างเงี้ย
มาบริจาคค่ะ
ครับก็
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ เดี๋ยวอ้าว ครับ
ขนมขนม
ท่านต้องแสดงบัตรคิว ท่านแสดงบัตรคิวด้วยนะครับ
Happy birthday to you
เดี๋ยว ถูก
วันเกิดวันนี้วันเกิด
นี่ ท่านที่เดินทางมานะครับถ้าท่านไม่มีถุงนะครับเราจะไม่แจกนะครับ นะครับ เพราะว่าวันนี้ของมากจริงๆนะครับผมไม่อยากเห็นภาพที่ห่อหิ้วกันนะครับ
ไม่มีถุงไม่แจกไปเอาถุงที่ไหนวะเนี่ย
อ้าวอ้าวอ้าวขอลงตาหน่อยดิ
วันนี้ท่านต้องนำถุงด้วยนะถุงมาด้วยนะครับสวยมากนะครับ มาแล้วนะครับเอา PG 63นะครับ นะครับมาอีก90 กล่องนะครับ
นั่งห่างๆกันหน่อยนะคะ
น้ำดื่มอีกคนละ1 ขวดนะครับ แล้วก็ มี คุณ คุณพงศักดิ์ ชนกมาศนะครับแล้วก็คุณ วิยดาแห่งเชื่อนะครับนำขนม มาม่านมนะครับอีก41ชุดนะครับ แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับไม่ขอออกนามนะครับ นำลิ้นจี่จาก
นั่งห่างๆกันหน่อยค่ะ
มีขนมอีก5ชุดนะครับ อีกประมาณ100ชุดนะครับ
นั่งห่างๆกันหน่อยค่ะ ห่างๆกันหน่อยห่างๆกันหน่อย นั่งห่างๆกันหน่อยค่ะห่างๆกันหน่อยค่ะ